วันนี้เราจะเน้นส่งบอลกับสปีดนะ ใครไม่ไหวให้พัก
เราต้องวิ่งให้สุด จะได้เก่งกว่าเดิม
บอสเป็นอะไรไหม
ไม่ได้เป็นอะไร ตึงนิดหน่อย
บอสเจ็บเหรอ ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะกาย
ไม่เป็นไรครับ ยังซ้อมได้ครับ
เห็นไหม บอกแล้วอย่าฝืน
บอส การพยายามมันดีนะ แต่ถ้าการพยายามที่แกทำอ่ะ มันฝืนร่างกายจนเกินไปอ่ะ ถ้าแกไม่ฟังร่างกาย มันจะเป็นความไม่ประมาณตนของแก
เราเข้าใจแล้ว บางทีเราไม่จำเป็นต้องซ้อมหนัก เอาที่ตัวเองไหวก็พอ
นั่นแหละ มัตตัญญุตาจริงๆ
มัตตัญญุตา คือการรู้จักประมาณตน เพราะเก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องรู้จักพอดีด้วย ขอบคุณครับ